หนึ่งศูนย์หนึ่ง Property Variety คุยข่าวสบายๆ สไตล์ต้อกับอึ่ง
สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ บริษัททรูวิชั่นกรุ๊ปจำกัด บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน บริษัทแลนด์แอนด์เฮาส์จำกัดมหาชน บริษัท แอล พี เอ็น Development จำกัดมหาชน
ครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบสองนาทีกับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Property Variety คุยข่าวสบายสตาสบายสบายสไตล์ต้อกระอึ่งวันเสาร์นะครับ
ครับ
วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมคริสต์มาสพอดี
เออ อืม
ก็ก่อนที่จะต้อไปดูประมวลเรื่องของ
แปด
เอ่อ
แปดเทรนด์
แปดเทนอสังหา
อสังหา
มันก็มี
เข้าวกเข้ามานี่ก่อนพี่อึ่งเมื่อกี้นี้พอดี
Origin
เอ่อพูดถึง เอ่ออนันดาแล้ว พอดีคุณประเสริฐเนี่ยเขา เอ่อ ซี อี โอ ของอนันดาเนี่ย ซี อี โอ Property ของอนันดาเขาเขา เอ่อวิเคราะห์แนวโน้มปีหน้าไว้สองอย่างนะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ เทรนด์เอ่อเรื่องของการ
เอาเราเอาไว้อาทิตย์หน้าไหม
ไม่ไม่ผมนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวเพราะว่าผมจะเข้าเรื่องนี้ต่อไง
อ๋อเข้าเลย
หนึ่งคือเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการเข้ามา ทำธุรกิจมากขึ้นโดยเฉพาะ
อ่า
หลังบ้าน
อะไรเนี่ยแหละสำคัญ
สองคือ จะเกิดการ ร่วมมือกันระหว่างผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการในธุรกิจใกล้เคียง ผู้ประกอบการในธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับอสังหาให้เห็นมากขึ้น
ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมา
อ่า
merge กัน
แล้วเพิ่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราพูดเคสของเอ่อเสนาไป
ใช่
ที่ไปเข้าไปถือหุ้น เอ่อ เอ่อ S
เจ เอส พี
เอ่อ เจ เอส พี Property แล้วเราเราประกาศว่าจะถือเพิ่มอีกนะ
อืม
เอ่อแล้ว เอ่อเสนาก็แอบแอบไปซื้อโครงการเทคโอเวอร์คอนโดมาอีก สองสาม โครงการนะ
แต่ไม่ใช่ของ เจ เอส พี อ่าต่างหาก
ไม่ใช่ไม่ใช่เออ อ่า ก็อันนั้นเคสหนึ่งล่าสุดเนี่ยเมื่อ เมื่อวานเมื่อวานนี้เองมั้ง บริษัท Origin ก็ประกาศความร่วมมือ เอ่อกับกลุ่ม บริษัท บุญญาภาสองศูนย์สองศูนย์
คุณคุณนะ
เอ่อซึ่งเป็นบริษัทของสองตระกูลใหญ่คือ สวัสยานนท์และก็วรเศรษฐการกิจ กลุ่มบุญญาภาเนี่ย เขาทำอะไรหรือ ที่จริงแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับ เอ่อธุรกิจหลักเนี่ย
สั่ง
ไม่ได้เกี่ยวอสังหาเท่าไหร่นักเพราะเป็นธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับ เอ่อ เชือกแหอวนพลาสติกและเคมีภัณฑ์ อืม แต่ก็มีธุรกิจอสังหาอยู่ในมืออยู่ใน อยู่ใน บริษัทด้วยเหมือนกัน
น่าจะมีพอร์ตที่ดินอยู่นะ
อืม ก็ทำ หลายๆโครงการที่ผ่านมา The Master สยามนิเวศ เอ่อ แล้วก็ มีออฟฟิศด้วยนะผมก็เพิ่งรู้ว่าไทยซีซีทาวเวอร์เนี่ย ก็ของกลุ่มนี้
อืม
ตรงเอ่อสถานีสุรศักดิ์เนี่ย เออ เอ่อ เอ็ม เอส สยามทาวเวอร์ อะไรพวกเนี้ย มหาทุนพลาซ่า
อ๋อเหรอ
อ่า ก็ของกลุ่มนี้ก็มาจับมือกับ Origin จะพัฒนาโครงการร่วมกันที่บางนา
จับ จับมือนี่หมายถึงตั้งบริษัทใหม่
อ่า เป็นบริษัทร่วมทุน
โอเคก็หยิบเอาผมว่าประเด็นสำคัญก็คือเอาแลนด์แบงค์ที่ทางกลุ่มนี้มีที่มันมีศักยภาพมาจอยมาพัฒนาคุณมีที่ดินผมมีฝีมือ
อ่า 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 อ่าก็ทำ
ก็มาร่วมทำร่วมกัน
ชื่อโครงการ Origin Smart Complex บางนา
อ่า
มูลค่ารวมกว่า สี่พัน ล้าน เอ่อ เนื้อที่ แปด ไร่นะ ซึ่งเป็นของกลุ่มบุญญาภาอย่างที่พี่อึ่งบอก
อืม
เอ่อ ภายในโครงการจะมีสองโครงการย่อยคือ Origin Masterpiece บางนา เอ่อ แล้วก็ เอ่อ ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับ อาคารสำนักงาน พื้นที่ค้าปลีก อะไรต่างๆเอ่อ
อืม
เป็นอาคารสำนักงานให้เช่า ส่วนอีกบริษัทอีกโครงการนึงคือ Origin Place บางนา ก็เป็นโครงการร่วมทุนระหว่าง เอ่อ บุญญาภากับ Origin ทำคอนโดมิเนียม
อืม
อืม
นี่
ทำคอนโดมิเนียม เอ่อ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ยูนิต เอ่อ จะเปิดตัวประมาณต้นปีหน้า นี่ นี่เปิดเลย
ต้นปีนี้เลยตัวนะโอเค
เอ่อต้นปีเลย เออ
นี่นี่ก็เป็นการร่วมมือการลุก เอ่อลุกคืบของอสังหาบางรายที่มีความพร้อมแล้วก็มองแล้วก็เชื่อมั่น
อืม อืม
ว่าปีหกห้าเนี่ยน่าน่าปีหกสี่เนี่ยน่าจะตกท้องช้างแล้วล่ะ
อืม
อสังหาริมทรัพย์นะตกท้องช้างก็คือจากนี้ไปก็มีจะขึ้นอ่ะ
ครับ เอ่อ จะขึ้นช้าหรือเร็วอีกเรื่องนะเอ่อแต่คิดว่ามันอยู่ใน
อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องดูโอมิครอนอืมถ้าโอมิครอนจะเป็นปัจจัยหลัก
เอ่อ เอ่อ เอ่อ
เออว่าจะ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 ดึงให้มันลาก ท้องช้างไปนานหรือไม่
อืม อืม
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ในขณะที่
อืม
ตัวที่ ก่อนหน้ามันมีประเด็นหลายเรื่องเลยนะต้อในเรื่องของ ที่เราจะพูดถึง กรณีเรื่องของ เอ่อ ประกันภัยฝากเป็นของขวัญก่อนอันนี้ผมว่าลืม
อ่า อ่าอ่า
ประกันภัยสิบบาทจากรัฐบาล
อ่าเหรอ
คุ้มครองสูงสุดหนึ่งแสนนานสามสิบวันในช่วงของเทศกาลปีใหม่
โอ้
อันนี้น่าสนใจนะต้อผมว่ามันเป็นประโยชน์ซื้อทิ้งไว้เหอะสิบบาท
เหรอ
<laughs> นะน่าสนใจ
เออน่าสนใจอืม
อ่าเนี่ยรัฐมอบมอบประกันภัยอุบัติเหตุใหม่อุ่นใจเบี้ยประกันสิบบาทคุ้มครองสามสิบวันสูงสุดหนึ่งแสน
แล้วแล้วถ้าถ้ามีอยู่แล้วซื้อเพิ่มก็ได้ใช่ไหม
น่าจะอ่านะมันแค่มันเป็นช่วงสั้นสะ
เออ อืม อืม
ช่วงช่วงนี้ช่วงสามอ่าช่วงสามสิบสามสิบวันช่วงปีใหม่เนี่ย
อืมอืมอืม
ก็บอกว่าเริ่มตั้งแต่วันนี้ยี่สิบห้าธันวาคมถึง ถึงกุมภาพันธ์ ก็
ซื้อที่ไหนอะพี่
ก็บริษัทประกันเดี๋ยวผมกำลังไล่ดูให้นะว่า เอ่อตัวตัวผมเองก็สนใจ
อืม
<laughs> สนใจว่า
นี่เดี๋ยวไปซื้อเลยไงเดี๋ยวจัดรายการไปซื้อเลย
เออ รู้สึกว่าที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะ
อ่ามีใช่ป่ะเพราะว่าเขาก็ขายอยู่หลายเจ้าอยู่อ่ะอืม
อ่ามี ใช่ใช่ตอนนี้ก็เดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไป
อืม
test เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าไปว่าซื้อได้ไหมสองคนนี้
อ่า อ่าอ่าอ่า
ลงไปซื้อแล้ว
อืม
เพื่อซื้อทิ้งไว้
สิบบาทอ่า
<laughs> สิบบาท
ซื้อมาม่ายังไม่ได้เลยนะพี่อึ่ง
ใช่ไหม
เออไอ้มาม่า ครับอ่ะมันสิบสามบาทสิบห้าบาท แล้วเดี๋ยวนี้เออ
ใช่ และอีกประเด็นหนึ่งที่ผมเคยเกริ่นไว้กับท่านผู้ฟังหลายวันหลายวันก่อนโดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องจับตาดูโดยเฉพาะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ดูแล้วเป็นพัฒนาที่อยู่อาศัยโดยตรงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของศูนย์การค้าเรื่องของ community mall เรื่องของโรงแรม กลุ่มเซ็นทรัล
อืม อ่าครับ
เนี่ยล่าสุดก็ผนึกซิกน่าลงขัน ห้าสิบ ห้าสิบ ปิดดีลประวัติศาสตร์เข้าซื้อกิจการกลุ่มเซล เซลเอ่อเซลฟริกเจส ของคว้าห้างหรูในอังกฤษเนเธอร์แลนด์ไอร์แลนด์สิบแปดแห่ง อสังหาริมท้รัพย์อีกเจ็ดแห่ง
โอ
ผมนะที่เราคุยกันว่ากลุ่มนี้น่าจับตาดูในช่วงโควิดสองปีเนี่ยเซ็นทรัลลุกคืบมากเลย
อืม อืม
ตั้งแต่จีแลนด์
อ่าฮะ
แล้วก็ตั้งแต่ไปพัฒนาที่ของเอ่อจุฬาตรงบางคลองไอ้ตรงโรงหนังสการ่า
อืมอืม
แล้วอีกหลายที่ โอ้โห
แต่จีแลนด์เนี่ยเงียบๆไปนะว่าเขาจะทำอะไรเดินยังไงต่อเออ
อ่าผมผมว่าน่าจะเป็นเป็น long term เพราะที่ดินแปลงใหญ่มากที่เขาได้ได้ไปนะตรงพระรามเก้าเนี่ย
อืม อ่า อ่า
ติดกับห้างพระรามเก้าเลยตึกนั้นตึกจีแลนด์ก็ติดติดกับ
แล้วตรงข้ามแดนเนรมิตด้วย
อ่าแล้วก็ที่ดินแดนแดนแดนเนมิตอันนี้ต้องจับตัวตาดูกลุ่มเซ็นทรัลเลยถึงแม้จะเป็นเรื่องของห้างสรรพสินค้าโรงแรมพวก
อ่า อืม
retail ก็จริง ในส่วนอสังหาก็ได้คุณกรีเดชชัยว่าที่ร้อยตรีกรีเดชชัยไปบริหารจัดการก็เป็นอดีตของ เอส ซี เอส เสร็จใช่ไหมผู้บริหาร เอส ซีเอส
อ่า
เสร็จไปดูแล
ใช่ใช่ครับ
นั่นก็ตรงนั้นก็เขาจะลุกในเรื่องของคอนโด
อืม
ห้างที่ฮะมีห้างที่ไหนเปิดใหม่จับตาดูเดี๋ยวมีคอนโด
อ่า
เซ็นทรัลไปเปิด
บ้านก็มีนะบ้าน
บ้านก็มี
บ้านราคาแพงก็มีแล้วก็ต่างจังหวัดก็ทำหลายโครงการ
อ่า
เป็นคอนโดใกล้ห้างเป็นคอนโดอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็น่าสนใจเซ็นทรัลแล้วก็ ตัดน่าจะเห็นอะไร มากขึ้นแหละในปีต่อๆไปเนี่ย
อ๋อต้องต้องจับตาดูกลุ่มเซ็นทรัลอ่ะต่อประเด็นของ
กลุ่มเซ็นทรัล อ่า
เรื่องของเทรนด์
ก็ดีดี Property เขาก็ออกรายงานมาชิ้นหนึ่งเป็นเป็นเอ่อ ประเมินสรุปสรุปเทรนด์ที่มันเกิดขึ้นในปีนี้เราคิดว่ามันก็ยังจะยังคงอยู่ใน ต่อไปในปีหน้าด้วย มีอยู่แปดเรื่องที่น่าสนใจพี่อึ่ง
อืม
อ่าเรื่องแรกเลยนะ อันนี้เราพอจะรู้กันอยู่แล้วนะการผสมผสานไลฟ์สไตล์กับดิจิตอล
อืม
อืมก็เรื่องบ้านอัจฉริยะ smart home อะไรต่างๆอ่ะมันก็จะเข้มข้นขึ้นจริงจังขึ้นเอาพูดแบบสรุปสรุปก็คืออย่างเงี้ยการใช้บ้านคอนโดใช้เอ้ย การที่บ้านและคอนโดใช้เทคโนโลยี Internet of Things ผ่านอุปกรณ์ควบคุมต่างๆเนี่ยมันจะมีมากขึ้น แล้วยิ่งเดี๋ยวถ้าเรามี ห้าจี พี่อึ่ง
อืม
เรื่องพวกนี้จะเร็วมากแล้วก็ จะจะก้าวล้ำอีก
อ่า
อีกขั้นหนึ่ง อันนั้นเรื่องแรกเรื่องที่สอง เอ่อการอยู่อาศัยแบบยั่งยืนอันนี้เราเคยคุยกันหลายหลายรอบกับพี่อึ่งแล้วก็คือคนรุ่นใหม่เขาใส่ใจเรื่องพวกนี้มาก
ครับ
เอ่ออย่างผลสำรวจของ ดี ดี Property เนี่ย ระบุว่าคนไทยเนี่ยกว่า เก้าใน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่องการอยู่อาศัยแบบยั่งยืนนะ เอ่อโดยมากกว่าครึ่ง ก็คือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องการบ้านและคอนโดที่มีระบบ เอ่อโซล่าอย่างเงี้ย
อืม
หรือ
โซลาร์เซลล์
เอ่อมีระบบระบายความร้อน
อ่า
มีฟังก์ชันในการดูดอากาศเสียออกจากบ้าน
อ่า
หรือป้องกันอากาศเสียเข้าบ้าน อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ หลายๆโครงการก็มีการเติมจุด รถยนต์ที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า
อืม
อะไรพวกเนี้ยมันจะมันจะเริ่มเห็น เอ่อความเป็นไปเรื่องนี้มากขึ้นเพราะว่าคนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญมากๆ
ครับ
กับเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อืม
สุขภาพสิ่งแวดล้อมอันนั้นเทรนด์ที่สอง เทรนด์ที่สามคือเรื่องบ้านผู้สูงอายุ
อ่ากำลังกลุ่มเรากำลังเป็นประเทศกลุ่มผู้สูงวัย
อ่า ปีนี้ เป็นปีที่เราเข้าสู่ สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ก็คือมีคนที่อายุเกินหกสิบเนี่ย
สิบล้านเหรอ
ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด
โอ้
ดังนั้นเนี่ย นวัตกรรมต่างๆที่เอามาใช้ในบ้านเนี่ยมันก็ต้อง
คำนึงถึง
คำนึงถึง คำนึงถึงผู้สูงวัยแล้วมันจะต้องใช้ ประโยชน์กับผู้คนได้หลากหลายด้วย
ถูกต้อง
เออ
ห้องน้ำจะต้องมีที่จับราวกันลื่นพื้นจะต้องมียางกันลื่นช่อง
อืม
พื้นพื้นระดับห้องกับข้างนอกจะต้องใช้วีลแชร์ได้ลักษณะที่ยกนึกขึ้นได้นะ
คือมันไม่ใช่มันไม่ใช่เฉพาะตลาดบ้านใหม่นะพี่อึ่ง
บ้านมือสอง
บ้านเก่าที่จะต้องปรับเอ่อปรับปรุงเพื่อให้
รีโนเวท
เอ่อผู้สูงวัยอยู่ได้
อืม
สะดวกขึ้นเนี่ย อีกมูลค่าอีกมหาศาลมากเลย
อ่า
เอ่อ อย่างอย่างสมมติว่าเรามีผู้สูงวัยอยู่ในบ้านเนี่ย เราเราก็ต้องปรับปรุงนะ
ครับ
ถ้าอย่างน้อยอาจสร้างห้องห้องนอนข้างล่าง
ครับ
กั้นห้องหรือว่าปรับปรุงห้องน้ำใหม่พวกเนี้ย มันจะเกิดขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นในอนาคต
ใช่ พอต่อพูดอย่างเงี้ยตลาดที่ขาดแคลนคือตลาดเอ่อผู้รับเหมาต่อเติมตกแต่ง
อ่าใช่
ตอนนี้ขาดแคลนมาก
อ่า
งานล้นมือ
อืม อ่าเรื่องที่สี่ เทรนด์ที่สี่เรื่องของ ที่อยู่อาศัย รักสัตว์
อ่า
<laughs> ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยคนคนรักสัตว์เราไปซื้อที่อยู่อาศัย
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีหลายโครงการที่เขาชูจุดขายเรื่องนี้นะ
ให้ความสำคัญเรื่องนี้
อ่า มี วันนั้นของใครล่ะที่
กลุ่มเฉพาะนะ
ที่ที่เราเคยคุยแบบ Forestier ใช่ไหม
ที่ฟอเรสเซียอ่า
โอ้โหมี พื้นมีเหมือนพื้นที่ที่แบบให้สัตว์เลี้ยงได้นั่งดูวิวข้างนอกด้วย โอ้โหสวยกว่าคอนโดผมอีก
นึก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 ถึงตัวเองแล้วน้อยใจ <laughs> จะ
อ่า เนี่ยประเด็นนี้มันก็เนื่องด้วยว่าเดี๋ยวนี้คนเรามีเอ่อมี มีครอบครัว
น้อยแล้วเออ
น้อยลงแต่งงานน้อยลงแล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงสัตว์เป็นเพื่อน
อืม เป็นเพื่อน อืม
เอ่อกลุ่มนี้ก็จะขยายตัวมากขึ้นแล้วก็เป็นกลุ่มที่น่าสนใจติดตามอ่า
อืม
อ่าเรื่องที่ห้าเรื่องของตลาดเช่า จะมี มีมาแรงขึ้น ด้วยเหตุผลเรื่องของการลดภาระค่าครองชีพคือ หลายๆคนก็ก็ค่าครองชีพมันไม่เติบโตหรือไม่มั่นใจว่าในอนาคตอาจจะลดลงหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
หลายๆคนก็ยังไม่ตัดสินใจซื้อ แต่เปลี่ยนไปเช่าแทน เออสองสามปี เช่าอยู่ไปก่อน
อืม
เออกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ เอ่อที่ดินมันแพงใช่ไหมหาซื้อหาซื้อในทำเลนั้นน่ะยาก
อ่า
ก็เปลี่ยนมาเป็นเช่า แล้วก็ เอ่อไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่ทำงานบ่อย
อืม
เอ่อก็ไม่อยากจะปักหลักอยู่ตรงจุดไหน เอ่อก็หันมาเช่าแทนก็เยอะ เอ่อ มีการคุยกันเราเคยคุยแล้วว่าต่อไปไอ้ที่อยู่อาศัยที่เป็น เป็น time sharing อาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้ใช่ไหม
ใช่
เออ
คุณ
ซึ่งที่จริงแล้ว
คุณจะไปอยู่ที่ไหนในที่เอ่อของโลกก็ได้มันจะมี
อืม
timeshare แบ่งอ่ะอยากเดือนนี้อยากไปเดินอยู่ที่นี่เดือนนั้นจะไปอยู่ที่นี่
อืม แล้วแล้วแบบเช่าคนละเวลาก็ได้นะพี่อึง
ใช่อ่าอ่าใช่
ซึ่งที่จริงแล้วมัน ปัจจุบันก็เกิดขึ้นแล้วนะอย่างอ่าคนบ้านเดียวกันเข้ามาทำงาน
อืม
ทำงานเนี่ยขับแท็กซี่คนละกะ
อืม
อ่า เช่าเช่าอยู่แบ่งหารค่าเช่านะอีกคนนอนกลางคืน
คนนอนกลางวัน
เอ่ออีกคนนอนกลางวัน
อืม
เออ ต่อไปมันจะมี ขยายวงมากขึ้น
<laughs> เออก็น่าสนใจนะ
<laughs> อ่าเรื่องที่หก การพัฒนาบ้านให้อยู่ในสไตล์ Holiday at Home
อืม
เนื่องด้วยว่าเราต้องไปอยู่ที่บ้านมากขึ้น
ถูกต้อง
work from home มากขึ้น การสร้างบรรยากาศให้น่าอยู่ มันก็มันก็ต้องคิดถึงเรื่องพวกนี้ใช่ไหมให้มันดูผ่อนคลาย ให้มันให้มันรีแลกซ์ให้มัน เอ่อทำงานไปแล้วรู้สึกสบายอ่ะเออ
อืม
ก็ การออกแบบพื้นที่ส่วนกลางหรือพื้นที่ภายในบ้านก็ต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้มากขึ้น อันนี้ก็น่าสนใจ
จ้ะ
เทรนด์ที่เจ็ดสสกุลเงินดิจิตอล
อ่า
แม้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะ
ออกมาเตะ
ประกาศมาว่าจะไม่สนับสนุน
เตะ เตะสกัดเยอะอ่า
แต่ผมว่ากระแสพวกนี้มันหนีไม่พ้นโดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่
ถูกต้อง
ก็ ก็ การใช้เงินดิจิตอลในการซื้อขาย แลกเปลี่ยนในในวงอสังหาก็จะเยอะขึ้น ในอนาคต
เสริมต่อตรงนี้หลานผมลงทุนห้าร้อยตอนนี้ได้เท่าไหร่ป่ะ
เท่าไหร่พี่
สองหมื่น
สองหมื่น โอ้
ลงไปเพื่ออยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
อืม
แต่ว่าเขาต้องต้องต้องดูทุกวินาทีที่มันขึ้นลง
ก็ <laughs> ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้อง ก็เลยบอกว่าลงแค่นี้ห้าหมื่นจะเข้าไปดู
เออ
จะถอนดีหรือจะปล่อยให้มันขึ้นต่อเพราะมันขึ้นมาสี่สี่ร้อยสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เออ คือพวกนี้มันผันผวนเร็วมากพี่
ตั้งแต่ซื้อ อ่าใช่
มันขึ้นสูงสูงเยอะๆเดี๋ยวมันก็ลงต่ำๆอ่าสุดท้าย
อ่ะ สุดท้ายก่อนหมดเวลาต่อ
เมตาเวิร์ส
อืม
เอ่อจะเป็นเทรนด์หนึ่งที่ เอ่อจะเข้ามามีบทบาทในในธุรกิจอสังหา เอ่อในเรื่องของ การทำ โลกเสมือนจริง เพื่อใช้ในการซื้อขาย แต่ผมว่าอันนี้ก็ ยังอาจจะต้อง
ไกลหน่อย
ไกลตัวไปหน่อยนึงแล้วอาจจะทำยากนะพี่
นะ
คนเราเวลาซื้ออสังหามันก็ไปดูอยู่แล้วแต่การให้ information การการสร้างโลกเสมือนเพื่อดึงคนเข้าไป
อืม
เพื่อให้ information ต่างๆมันจะเกิดขึ้น
อืม
เอ่อมันจะง่ายขึ้นมันมันจะดูมีสีสันมากขึ้น
ครับ
แล้วก็เสร็จคุณมาร์คเหมือนเดิม
ใช่ เมื่อไหร่จะมีใครที่ อยากให้มี mark สักยี่สิบ mark แล้วมันก็แข่งขันพัฒนาไอ้พวกนี้ออกมา
เออ เออ
มันจะได้ไม่ผูกขาด
อืม
<laughs> ประเด็นสำคัญ <laughs> เราตอนนี้
อ่ะ นี่คือแปดเทรนด์ที่มันจะมันมันเกิดขึ้นมาแล้วล่ะแล้วมันจะเป็น จะส่งต่อไปในปีหน้าและปีต่อๆไป
ใช่นั่นก็มันก็คล้ายๆกับเทรนด์ที่อยู่อาศัยหกห้าบ้านและคอนโดใหม่ที่น่าจับตาของ
เออ
ศูนย์ข้อมูลเขาก็เขียนมาแต่เขามีแค่สี่ข้อ
อ่า
ก็แต่ว่าเราหมดก่อน
อืมอืม
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อ
อ่าได้
วันนี้ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Property Variety หมดเวลาคุยข่าวสบายๆ สไตล์ต้อกับอึ่งเสาร์อาทิตย์ สี่ถึงห้าโมงเย็น พรุ่งนี้พบกันใหม่ วันนี้หมดเวลา สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง Property Variety คุยข่าวสบายๆ สไตล์ต้อกับอึ่ง
สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ บริษัททรูวิชั่นกรุ๊ปจำกัด บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน บริษัท Land and House จำกัดมหาชน บริษัท แอล พี เอ็น Development จำกัดมหาชน